สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง MilkTea อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาสู่ค่ายสล็อต PG วินวินนะคะ น้ำเต้าปูปลากันนะคะคุณพี่ วันนี้เราก็มาเล่นที่ค่าย PG เหมือนเดิมเลยนะคะ มีเครดิตที่ 1,000 นะคะ วันนี้เราจะไปที่ bet 40 นะคะพี่ๆ คือหนูอ่ะไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะมาเล่นอันนี้นะพี่ แต่ว่าคือหนูอยู่ในกลุ่มแตกใช่ปะแล้วแบบว่าเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันแตกนะเกมเนี้ยก็เลยลองมาเล่นดูนะคะแตกจริงไม่จริงไม่รู้นะคะ ก็ลองเล่นอยู่นะคะ ลองดูกันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะรู้นะคะ ว่าแตกจริงไม่จริง แต่ถ้าแตกจริงแนะนำนะคะ จิ้มลิงก์ตามมาเลยค่ะพี่ เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มเลย หมุนไปแล้ว5หมุนนะคะ ตอนนี้5หมุนแล้วนะคะ หมุนไปแล้ว5หมุนนะจ๊ะทุกคน ไป เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย เริ่มไปแล้ว ไปแล้ว7หมุนนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะทุกคน7หมุนแล้วก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ7หมุนแล้วก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ หมุนที่8แล้วนะคะ โอ้โห รับมาที่192บาทจ้า รับมาอีก288บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห รางวัลตัวคูณเข้าแล้วนะคะ แล้วตัวคูณเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้ และไปกันต่อเลย ไปกันรัวๆเลยนะคะ ไปกันรัวๆเลยนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ รับอีก20บาทจ้า รับอีก48บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็รับไปที่68บาทนะคะ รางวัลรวมเมื่อกี้นี้ แล้วก็หมุนไปกันต่อเลยค่ะ พี่หมุนไปกันต่อเลยนะคะ ไปต่อเรื่อยๆเลยนะ ไป ยังไงต่อ ยังไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ไปไงต่อ ไปไงต่อทุกคน ยังไม่ได้สปินฟรีนะคะ ยังไม่ได้สปินฟรีนะคะ ช่วงนี้ หมุนไปก่อนนะคะ หมุนไปก่อนนะคะ เสียเงินเองค่ะ หมุนเองเสียเองนะคะ ได้เองนะคะ อีก1ตัวจะเป็นสปินฟรีแล้วทุกคน เราจะได้หรือไม่ เราจะได้หรือไม่ก็ยังไม่ได้นะคะ โอ้โห มันยากเย็นขนาดนั้นเลยหรือ สปินฟรีมันคงยากเย็นเกินไปนะคะทุกคน ไปกันเลย ลองรักดูไหมไม่ใจร้าย โอ้ โอ้ เธอไปเลย ไปแล้วนะคะ สปินฟรีจะลงไหม ก็ไม่ลงอีกแล้วนะคะพี่ๆ โอ้โห รับไปที่28บาทนะคะ ตอนนี้สปินฟรีอีก1ตัว อีก1ตัวจะเข้าไหม free spin จะเข้าไหม free spin ก็ยังไม่เข้านะคะ อดไปก่อนนะคะ ยังไม่เข้าค่ะ ย่ำแย่ค่ะพี่ ย่ำแย่บอกเลย ไป รับ192บาทก่อนเลยนะคะคุณพี่ตัวถึงสปินยังไม่เข้าแต่ตัวคูณก็เข้าอยู่นะคะ อย่าดูเพลินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะไม่พลาดคลิปของ MilkTea นะคะทุกคน เล่นจริงแตกจริงนะคะคลิปไหนไม่แตกก็บอกไม่แตกนะคะพี่ไม่มีโกหกค่ะเพราะเล่นเองเจ็บเองนะคะไม่มี การสนับสนุนใดๆนะคะทุกคน มา รับไปอีก26บาทนะคะ ไม่มีเป็นหน้าม้าหรือในหน้านะคะอันนี้เล่นเองเจ็บเองนะคะได้เองเหมือนกันค่ะพี่เวลาได้ก็ได้เยอะค่ะยอมรับเวลาหมดก็หมดเลยเหมือนกันนะคะสปินฟรีมาแล้วค่ะ หมุนฟรีเข้าแล้วนะคะสุดท้ายสิ่งที่รอคอยก็มาแล้วไปหมุนแรกไปเลย หมุนแรกไปแล้วนะคะหมุนแรกรับมา40บาทนะคะ หมุนที่2เริ่ม รับรางวัลเรื่อยๆเลยนะคะหมุนฟรีนะคะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะรับไปที่64หมุนที่2มา หมุนฟรีรอบที่2หมุนฟรีรอบที่3มา รับที่96บาทนะคะหยุดหรือยังหยุดหรือยังหยุด ใส่คูณไม่ยั้งเลย ตัวคูณเข้าไม่ยั้งเลยนะคะ รับไปที่168บาทนะคะทุกคนรอบที่4เข้ามาที่130คูณ5เข้าไปคูณ6โอ้โหคูณ6นะคะพี่ๆคูณ7เข้าไปแล้วนะคะ มา คูณเข้ารางวัลรวมรับไปแล้ว346จ้า ไปต่อค่ะไปต่อรับไปคูณ8รับไปที่304บาทนะคะทุกคน หมุนที่6รับไปที่304บาทแล้วนะคะ หมุนที่7มา หมุนที่7มาแล้วนะคะหมุนที่7นะคะโอ้โหเข้าแล้วนะคะหมุนที่7เงินรางวัล252บาทคูณเข้าไปอีกแล้ว120บาทนะคะเรามาดูรางวัลรวมในหมุนที่7เลยนะคะรางวัลรวมนะคะอยู่ที่372บาทแล้วหมุนที่8เข้าไปแล้วนะคะหมุนที่8ใส่เข้าไปแล้วได้374บาทนะคะพอคูณ11เข้าไปนะคะรอบนี้คูณ12เข้าไปอีก144บาทนะจ๊ะ รับรางวัลรวมเลยนะคะ518บาท ไปต่อค่ะพี่คูณเข้าไปได้598บาทนะคะคูณ13เลยนะคะหมุนที่9คูณเข้าไป13เลยนะคะตัวคูณ14มาแล้วนะคะคูณ14ขึ้นแล้วนะคะหมุนที่10มาคูณ14ไหมจะได้คูณไหมจะได้ตัวคูณไหมโอ้โหไม่ได้นะคะไปที่หมุนที่11กันต่อเลยนะคะคูณ14เข้าไปได้476บาทจ้า ไปต่อเลยค่ะพี่ไปต่อคูณ15เข้าแล้วนะคะหมุนที่12จะได้คูณ15หรือไม่ มาได้ไหม ได้ไหมทุกคน โอ้โหยังไม่ได้นะคะยังไม่ได้นะคะรับมาก่อน90บาทจ้า คูณ16เข้ามาแล้วนะคะคูณ16ด้วยหมุน14จะได้คูณ16หรือไม่หมุน14เข้ามาหมุน15เข้ามาแล้วนะคะคูณ16จะลงไหมโอ้โหไม่ได้นะคะพี่รอบหมุน16คูณเข้าไปแล้วได้64บาทจ้า มา17มา มาเลยมา อย่าหยุดนะคะทุกคนปะ34บาทนะคะ34บาทคูณไหมคูณ18เข้ามา คูณไหมคูณไหม รอบนี้คูณหรือเปล่าไม่คูณนะคะหมุน19มา รอบนี้จะได้คูณไหมก็ยังไม่ได้อีกนะคะหมุนรอบที่20แล้วนะคะหมุนฟรีรอบที่20แล้วนะคะหมดแล้วนะคะคุณพี่โอ้โหรับรางวัลรวมกันไปก่อนเลยค่ะช่วงนี้ 3,034 บาทจ้า พอเลยค่ะพี่วันนี้พอดีกว่าค่ะ บอกเลยนะคะกระหน่ำแล้วแล้วหยุดดีกว่าพี่ไม่หมุนแล้วนะคะพอแล้วนะคะวันนี้พอสมควรแล้วนะคะถ้าเล่นต่อก็กลัวจะเสียนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปในพรุ่งนี้นะคะใครที่อยากเล่นนะคะจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย